สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาพบกับสถานที่สำคัญของกรุงเทพมหานครนะคะ ก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือที่ทุกคนรู้จักในนามว่าวัดพระแก้วค่ะ
วัดพระแก้วนะคะสำหรับวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว ซึ่งเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2325 เป็นวัดในพระบรมมหาราชวัง เช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญ์ซึ่งเป็นวัดในพระราชวังหลวงในสมัยอยุธยาค่ะ
ในเขตพระราชฐานชั้นนอกด้านตะวันออกของพระบรมมหาราชวังส่วนนี้เป็นที่ตั้งพระอารามสำคัญ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดให้แต่แรกสร้างกรุงรัตนโกสินทร์พระราชทานนามตามที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามเรียกกันโดยทั่วไปว่าวัดพระแก้ว วัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นพระอารามหลวงในพระราชวังเช่นเดียวกับกรุงสุโขทัยมีวัดมหาธาตุกรุงศรีอยุธยามีวัดพระศรีสรรเพชญสำหรับเป็นที่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลและประกอบการพระราชพิธีต่างๆ เมื่อสร้างแล้วเสร็จโปรดให้มีการสมโภชในพุทธศักราช 2327 แล้วสมเด็จพระมหากษัตราธิราชในพระบรมราชจักรีวงศ์ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ให้งามสมบูรณ์ต่อกันมาทุกรัชกาลโดยมีธรรมเนียมปฏิสังขรณ์ใหญ่ทั่วทั้งพระอารามทุก50 ปี ถาวรวัตถุในวัดพระศรีรัตนศาสดารามจึงล้วนแต่สร้างด้วยฝีมือช่างชั้นเยี่ยมสมกับเป็นพระอารามคู่บ้านคู่เมืองเช่นบนพระอุโบสถมีพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรประดิษฐานในบุษบกทองคำเหนือแท่นฐานชุกชีแวดล้อมด้วยพระพุทธรูปทรงเครื่องปางห้ามสมุทรทรงพระราชอุทิศถวายพระมหากษัตริย์และเจ้านายในพระราชวงศ์จักรี พระพุทธรูปทรงเครื่องต้นอย่างพระจักรพรรดิราชสองพระองค์นี้ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศถวายพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่าสุลาลัย ในสมัยรัชกาลที่ 4 โปรดให้ถวายพระนามใหม่ว่าพระพุทธเลิศล่านภาลัย หอพระสองหลังด้านหลังพระอุโบสถคือหอพระราชกรมานุสรณ์และหอพระราชพงศานุสรณ์ประดิษฐานพระพุทธรูปทรงพระราชอุทิศถวายพระมหากษัตราธิราชกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลปัจจุบันโปรดให้สร้างถวายพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์พระร่วงเพิ่มอีกองค์หนึ่ง ปราสาทยอดปรางบนฐานไผ่ทีนี้เดิมเรียกว่าพระพุทธปรางปราสาทพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้สร้างเพื่อเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมาประดิษฐานแต่ไม่ได้เชิญมา ในสมัยรัชกาลที่ 5 โปรดให้เชิญพระบรมรูปหล่อสี่รัชกาลมาประดิษฐานแทนเรียกว่า ปราสาทพระเทพบิดร ภายหลังได้เชิญพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 8 ประดิษฐานต่อเนื่องมา บนลานทักษิณปราสาทพระเทพบิดรยังมีพระอนุสาวรีย์ประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทั้ง 9 รัชกาล แม้ว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาแต่มีปูชนียวัตถุที่สำคัญเช่นเดียวกับในเขตพุทธาวาสเขตสังฆวาสของพระอารามหลวงทั่วไปเช่นมีหอเก็บรักษาพระไตรปิฎกหอระฆังศาลารายสำหรับทายกทายิกาฟังธรรม ส่วนภาพจิตรกรรมนอกจากภาพพุทธประวัติในพระอุโบสถแล้วยังมีภาพพระราชพงศาวดารภาพจิตรกรรมเรื่องรามเกียรติ์ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องสวยงามวิจิตรยิ่งสมกับเป็นพระอารามหลวงคู่บ้านคู่เมืองโดยแท้
วัดพระแก้วนะคะ ก็ควรจะแต่งกายให้เกียรติสถานที่ โดยการไม่ใส่เสื้อแขนกุด ไม่ใส่เสื้อเปิดไหล่ทุกชนิดรวมถึงกางเกงขาสั้นด้วยค่ะ